สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านถ้ำแข้นะคะ ครั้งที่แล้วนะคะในคณิตศาสตร์ของเราในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ คุณครูให้การบ้านนักเรียนในหน้าที่ 71 ใช่ไหมคะ คุณครูให้การบ้านนักเรียนในหน้าที่ 71 ตรงนี้ เรามาดูกันซิว่าจะทำถูกกันหรือเปล่านะคะ จะทำถูกกันหรือเปล่า ก่อนจะไปดูว่าเราทำถูกไหม ให้ดูด้านบนก่อนนะคะ ให้ดูด้านบนเขาบอกว่า ถาดอาหาร 4 ถาด กับถาดอาหาร 5 ถาด เป็นถาดอาหาร 9 ถาด 4 กับ 5 เป็น 9 ใช่ไหมคะ 4 กับ 5 เป็น 9 4 กับ 5 มารวมกันเป็น 9 เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 4 บวก 5 ได้ 9 ตรงนี้คือประโยคสัญลักษณ์เขาเรียกว่าเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ ส่วนคำอ่านเขาอ่านว่า 4 บวก 5 เท่ากับ 9อันนี้คือคำอ่านของเขานะคะ 4 บวก 5 เท่ากับ 9 ทีนี้เรามาดูข้างล่าง ที่เป็นงานของเราที่คุณครูมอบหมายให้ไปนะคะเขาบอกว่า ขนมตาล 3 ชิ้น กับขนมกล้วย 3 ชิ้น เป็นขนม 6 ชิ้น ขนมตาล 3 ชิ้น กับขนมกล้วย 3 ชิ้น เป็นขนม 6 ชิ้น คือเอาขนมตาลและขนมกล้วยมารวมกัน ใช่ไหมคะ ถึงจะได้เป็น 6 ชิ้น ลองนับรวมกันดูซิ ลองนับรวมกันดูสิคะในจานนับขนมตาลก่อน 1 2 3 ขนมกล้วยอีก 1 2 3 รวมกันเป็น 6 ทีนี้เขาเขียนบรรทัดแรกมาให้แล้วนะคะ เขาเขียนบรรทัดแรกมาให้แล้ว 3 กับ 3 เป็น 6 ทีนี้ให้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ กับ นะคะคำว่ากับ3บวก3ก็คือ3กับ3คือ3บวก3ใช่ไหมคะนำมารวมกันเป็นคือเท่ากับนั่นเอง เติมสัญลักษณ์ถูกหรือเปล่า3บวก3เท่ากับ6นะคะ เติมสัญลักษณ์ลงไปได้เลยค่ะ ส่วนในข้อถัดไปเขาบอกว่าไอศกรีมกะทิ5แท่ง ไอศกรีมกะทิ5แท่ง กับไอศกรีมวานิลา5แท่งรวมเป็นไอศกรีม10แท่ง ไอศกรีมกะทิ5แท่ง กับไอศกรีมวานิลา5แท่งรวมเป็นไอศกรีม10แท่ง มาดูกันว่าเราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างไรนะคะ บรรทัดแรกเขาให้มาแล้ว 5 กับ 5 เป็น 10 แล้วเขาก็ให้สัญลักษณ์เรามาแล้วนะคะ สัญลักษณ์บวกกับสัญลักษณ์เท่ากับ ให้เติมตัวเลขทีนี้เราจะเติมตัวเลขลงไปถูกไหมคะ เป็นอะไรเอ่ย 5 บวก สัญลักษณ์ไปแล้ว 5 บวก 5 เท่ากับ 10 ใครถูกบ้างเอ่ย 5 กับ 5 เท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ เก่งมากนะคะ เด็กๆที่ทำถูกเก่งมาก ไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะ แก้ไขใช้ยางลบๆ แล้วก็เขียนลงไปใหม่ได้เลยนะคะ คุณครูผ่านหน้านี้นะคะ คุณครูผ่านหน้านี้เนาะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ 72 ของเรานะคะ หน้าที่ 72 ของเรา เขาบอกว่าตรวจสอบความเข้าใจ ตรวจสอบความเข้าใจให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกดูซิ ให้เขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกดูซินะคะ มีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย 1 ขอโทษนะคะ 1 2 3 4 5 มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อเรามาดูข้อ 1 ก่อนนะคะ เรามาดูข้อ 1 เขาบอกว่า 1 รวมกับ 2 เป็น 3 เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์อย่างไร นะคะ 1 รวมกับ 2 เป็น 3 จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้โดยเขียนเลข 1 รวมกับคือเลขหมายเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะบวก เติมเลขที่ 2 เลข 2 ลงไป เป็นคือเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 3 นั่นเองไหนใครถูกบ้าง เขียนลงไปได้เลยนะคะ เขียนลงไปได้เลย ต่อไปข้อ 2 เขาบอกว่า 2 เพิ่มอีก 4 เป็น 6 รวมกับก็เป็นเครื่องหมายบวก เพิ่มขึ้นอีกก็เป็นเครื่องหมายบวกเช่นกัน คำว่าเป็นก็คือเท่ากับเหมือนเดิมนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์โดย 2 เพิ่มอีกคือบวก เพิ่มอีกเท่าไหร่คะ 4 เท่ากับ 6 2 บวก 4 เท่ากับ 6 นะคะ ทันไหมเอ่ย ต่อไปข้อ 3 นะคะ ต่อไปข้อ 3 เขาบอกว่า 3 กับ 4 เป็น 7 3 กับ 4 เป็น 7 กับก็หมายถึงบวกเหมือนกัน เท่ากับ แปลว่าเป็นนั่นเองนะคะ3บวก3กับ4เป็น7เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้โดยเขียน3กับคือเครื่องหมายบวกบวกกับอะไรคะ บวกกับเลข4เป็นคือเท่ากับอะไรเอ่ย3บวก4เป็น7นั่นเองนะคะ ทันไหมเอ่ยค่อยๆเขียนไปนะคะโอ้ขอโทษค่ะคุณครูจะเปลี่ยนสีปากกา โอเค ให้เวลาเขียนนะคะติ๊กตอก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  ต่อไปข้อ4นะคะข้อ4เขาบอกว่า2เพิ่มอีก7เป็น9 2เพิ่มอีก7เป็น9เพิ่มขึ้นอีกก็เครื่องหมายบวกเป็นคือเท่ากับใช่ไหมคะเป็นคือเท่ากับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์โดย2เพิ่มอีกคือบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่คะ7เท่ากับก็คือเป็นเท่าไหร่คะเป็น9นั่นเองนะคะ เขียนได้หรือยังเอ่ยเขียนไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ ข้อต่อไปข้อ5นะคะข้อต่อไปข้อ5 8กับ2เป็น10 8กับ2เป็น10กับคือบวกเหมือนเดิมเป็นเท่ากับ8เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ด้วย8บวก2เท่ากับ10โอเค ให้เวลาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์กับคุณครูนะคะ เขียนได้เลยนะคะ เขียนเสร็จหรือยังเอ่ยน่าจะเสร็จกันแล้วนะคะมาดูตรงนี้ค่ะมาดู กรอบตรงนี้นะคะสิ่งที่ได้เรียนรู้เขาบอกว่า แป๊บนึงนะคะ ขยายให้ก่อนเขาบอกว่าจำนวน2จำนวนรวมกัน แล้วได้ผลรวมของ2จำนวนนั้นเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้เช่น1บวก2เท่ากับ3เราก็เอา2จำนวนสมมติว่าคุณครูให้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะ3บวก3เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยให้เวลาคิด10วินาที คุณครูเริ่มนะคะถอยหลัง10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลา3บวก3เท่ากับ6นั่นเองนี่คือการเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะโอเคเนาะ ต่อไป เราจะมาดูว่าการหาผลบวก โดยการวาดรูปนะคะการหาผลบวกในการวาดรูปเดี๋ยวคุณครูจะยกยอดไปในคลิปหน้าเพราะว่าขึ้นเป็นหัวข้อใหม่นะคะขึ้นเป็นหัวข้อใหม่สำหรับวันนี้เราได้2หน้านะคะในหน้า71เฉลยงานของเรา นะคะเฉลยงานของเราและหน้า72ในการทำแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจนั่นเองนะคะส่วนในคลิปถัดไปในชั่วโมงถัดไปของเราจะเป็นการหาผลบวกโดยการวาดรูป มาดูซิว่าการหาผลบวกในการวาดรูปของเรานั้น เป็นอย่างไรนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนขอบใจนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ